ยำไวๆเผ็ดแซ่บครับผม ครับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นก็ได้แล้วตักขึ้น ลวกใหม่ๆร้อนๆยำใหม่ๆครับผม ร้านยำลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับของสดใหม่ทุกวันครับผมขายหมดทุกวันนะครับ ใส่ลงไป ลุงแอ๊กใส่เครื่องให้5อย่างนะครับ มีหมูสับนะครับหมูสับนี่เป็นหมูสับที่หมักมานะครับอร่อยมากครับผม แล้วก็มีหมูยอครับผมมีปลาหมึกนะครับมีลูกชิ้นปลาแล้วก็มี เห็ดขาวนะครับหรือใครจะใส่เล็บมือนางด้วยก็ได้นะครับ40 บาทครับผม ใส่ได้ทุกอย่างครับผม40 บาทครับผม โอเคครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเอาไปส่งลูกค้าก่อนครับผม ตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยครับผม ยำไวๆรวมมิตรนะครับ40 บาทครับผม เสร็จแล้วก็เอานะครับผักสลัดวางครับผม ตามด้วยช้อนนะครับเสียบลงไป นะครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันเลยครับผม
ครับผม
เรียบร้อยครับผมส่ง
ครับผม
ผู้หมวดคนเดินครับผม
ครับผม
กิน2 วันติดแล้วอร่อยไหมผู้หมวด
อร่อยครับผมแซ่บ
ขอบคุณครับที่อุดหนุนนะครับ เหตุการณ์วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ปกติครับผม
ปกติดีครับผมก็เลยโซยไวๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับผม
พอดี ผู้หมวดสั่งยำไวๆนะครับต้องรีบทำครับผม ถ้าทำช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวผู้หมวดเคืองนะครับ ยำไวๆครับผม ขยำช้านี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผู้หมวดเคืองครับผม ต้องทำไวๆครับ เนี่ยลุงแอ๊กใส่ทุกอย่างนะครับ40 บาทครับผม เครื่องลุงแอ๊กก็จะลวกไว้เลยนะครับ ก็ลวกใหม่ๆนะครับเพราะว่า ถ้าลวกที่ตัวที่ ลูกค้ามาพร้อมกันลุงแอ๊กทำไม่ทันครับผม ปลาหมึกลงไปครับผมประมาณ3 ชิ้น 4 ชิ้นนะครับ ลูกชิ้นปลาครับผมใส่ลงไป ก็หมูยอครับผม ใส่ให้5อย่างครับผม เครื่องนะครับ5อย่างครับผม40 บาทนะครับ ครับ มาปรุงกันเลยครับผมยำไวๆนะครับเนี่ยไวๆดังเดิมครับผมขายดีมากครับยำไวๆมาม่านะครับ มาม่านี่ก็ขายดีเด็กนักเรียนชอบกินนะครับเครื่องของแอดก็จะมี นี่ครับเห็ดขาวหมูสับนะครับเป็นหมู บดที่หมักมาแล้วครับอร่อยปลาหมึกคางปลาหมึกนะครับแล้วก็ลูกชิ้นปลา หมูยอครับผมแล้วก็จะมีเล็บมือนางอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครใส่เล็บมือนางด้วยลุงแอ๊กก็ใส่ให้ครับ40 บาทเหมือนกันครับผมใส่ได้ทุกอย่าง หมวดนี้เขาจะกินเผ็ดหน่อยนะครับ รสชาติจัดจ้านหน่อยใส่ลงไป ปรุงกันเลยครับผม ของแซ่บของนัวพอประมาณครับผมเพราะไม่มีเครื่องไวๆอยู่แล้ว ลองครับน้ำปลา มะนาวครับผม
นี่แหละครับคืออาชีพหลักของลุงแอ๊กนะครับลุงแอ๊กขายยำครับผมลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ
น้ำเชื่อมครับ
ส่วนอาชีพรับจ้างตัดหญ้าหรือรับจ็อบ
ใส่ลงไปครับผม
อื่นๆทำปลาเกลือนะครับนั่นคืออาชีพรองนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับขอบคุณครับ
ปรุงเสร็จแล้วครับผม
ยำมาม่าน้ำข้น
ครับผมเอาเผ็ดไหมครับ
คะ
เอาเผ็ดไหม
เผ็ดน้อยค่ะเอาเป็นพิเศษนะ
ใส่ถ้วยนะ พิเศษ50 บาทใส่ถ้วยนะครับผม
ใส่หมูยอมีหมูสับไหมอ่ะ
มีครับมีหมูยอหมูสับลูกชิ้นปลาเห็ดขาว
เอาหมูยอกับหมูสับแล้วก็ลูกชิ้นปลา
ปลาหมึกก็มีครับ
พิเศษนะคะ เดี๋ยวมาเอา
เสร็จแล้วครับผมก็ทำการโคเลโคเลนะครับเดี๋ยวลุงแอ๊กถ่ายทำมือเดียวนะครับ ลำบากหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวลุงแอ๊กขออนุญาตเอายำไปส่งผู้หมวดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ40 บาทนะครับยำลุงแอ๊กราคาเริ่มต้นอยู่ที่40ครับผม นี่ครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับ ใส่ผักสลัดลงไปครับผม ตามด้วย ช้อนนะครับวางลงไปครับผม ไปครับเดี๋ยวไปส่งผู้หมวดกันครับ ได้ครับ นี่แหละครับก่อน ที่จะเข้าโรงเรียนก็ต้องเสียค่าสวยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นเข้าโรงเรียนไม่ได้ครับ ได้แล้วครับผู้หมวด
ครับผม
ส่งถึงที่เลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
กินให้อร่อยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ